เนื่องจากเราไม่เคยปิดร้านเลย ทำงานทุกวัน เราควรพักผ่อนบ้างเพราะว่าเราทำงานจนเหนื่อยเลย ดีนะ มีเจ้าเหมียวเป็นเพื่อน อย่างนั้นเราปิดร้านก่อนดีกว่า ไปใช้ชีวิตมั่ง ไปกุญแจรถคู่ใจเจสสิก้าไป สตาร์ทหน่อยสิติดเปล่า โอเคครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับผม เราจะเดินทางเข้าในเมืองนะครับผม เราพาน้องพิชาไปด้วย นี่ไง ไปฉลองครับ เพราะนางสอบได้เกรดดี ไปกันครับ ระหว่างทางเข้าเมืองครับ นี่ครับผม น้ำท่วม ไปครับผม เข้าเมืองกันเลยดีกว่า ถึงนะครับ โรบินสันปราจีนบุรี
เกือบสามร้อย
ไปพร้อม หลานพร้อม อาพร้อมไปกันเลย
ไปกินกันเลย
นี่ครับผม เรามาอยู่ยาโยอิกันนะ จะกินอะไรกัน รออาหารครับ เออ เสิร์ฟน้ำให้อาด้วยลูก เก่งมาก นี่ครับผม ของพิชามาแล้ว นี่ น่ากินเลย เป็นมื้อเที่ยงของหลานสาวพอดี ดูนางมีความสุขมากเลยครับ มีซดโชว์ด้วย กำลังร้อนๆเลย ชื่นใจเขาละทีนี้ แหม mini heart ด้วยนี่ครับของอา ข้าวแกงกะหรี่ไก่ นี่ แล้วก็นี่ครับ จะบอกว่ากินกันแทบไม่หมดอ่ะ เรามาต่อกันด้วยไอติม ร้านบอกไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่เมื่อกี้ไปเดินเล่นมาแล้วไปดู iPhone กันมาแล้ว ก็เลยมากินกันต่อ พอดีไม่ได้ของครับ รอไอติมกันต่อไป มาแล้วครับ ไอติมของน้องพี่ชายเอง น่ากินเลยของผมก็นี่ไง ราดเลยครับ ไอติมทุเรียนครับ อยากมานานครับ กินให้หายอยากเลยทีนี้ นานๆออกนอกบ้านสักทีหนึ่ง นี่เกลี้ยงเลย <laughs> เธอนั่งอิ่มอ่ะ เธออิ่มมากอ่ะ ดูทรงเธอสิ ไป ได้ขนมไปฝากย่าด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาก่อนดีกว่าไปเลย มาถึงวัดแก้วแล้วนะครับผม
แค่ตรงนี้ไม่มีปลา
ดูครับผมน้ำขึ้นมาสูงมากเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องเดินลงบันไดละ
นี่คือแต่ก่อนเป็นบันได
ให้ปลาตรงนี้แหละ
เดี๋ยว insert รูปแล้วต้อง insert รูปแต่ก่อนใช่ไหม
ปลาเยอะมากครับตอนนี้
เอาให้เลยได้ไหม ดูหน้าให้เนี่ยแบบ
ครับพิชาก็จะเริ่มทำการให้อาหารปลาแล้วแล้ว โอ้แก่ยากแก่เย็นแล้วลูกเหรอ
เอ้ามาขาไปตรงนี้ นี่ให้ให้เลย
เดี๋ยวกอให้มันไวๆเอาไว้เถอะ นี่ครับเริ่มให้อาหารปลาได้แล้ว พาหลานมาทำบุญหน่อยครับ เห็นหลานมีความสุขผมก็มีความสุขครับ น้ำเริ่มดีดครับปลาแย่งกันปลาแย่งขนมปังกันน้ำเริ่มดีดแล้ว ก็ไม่เข้าใจครับจะมายืนตากแดดทำไมครับเข้าร่มดีกว่าไปลูกไป น้ำก็ยังดีดอยู่ครับ
นะครับน้องๆครับผม
นี่นี่นี่ผมให้อาหาร นี่ไง โอ้นอนๆดูสิ นกกินขนมปัง ไอ้ตัวนี้มันเชื่องด้วย นี่ครับพิชาก็ให้ด้านนอกไปครับผม โอ้โหดูสิ ลายล้อมไปด้วยนกพิราบ เยอะเกิน อ่าให้อาหารต่อไปครับ ปลาก็แย่งกันดีดี ยังไม่ไปอีกตัวเนี้ย
นะคะเขาจะหยิบขนมปัง
นี่ครับผมนี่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 นะ
ทำการไล่นกครับดูนะครับ
คอยดูผมนะ ผมจะไล่นกให้ดูให้มันไปฝั่งนู้นปุ๊บโยนไปแล้วครับผม
เราใช้
โอ้โหกลัวมันไปเต็มเลย
ว่าจะโยนนะคะจะโยนนี้ปึ๊บ
เยอะมากอ่ะ
แล้วก็คือไล่นกไปแล้ว
เยอะจริงๆครับนกตัวนี้
เพียบอ่ะแล้วคือปลา อันนี้คือปลา
มาดูปลา ปลาก็เยอะ นกก็เยอะเยอะเกิน
ให้อาหารนกให้อาหารปลาครับน้อง
อืม
อืมไปตรงนู้น ตอนนี้เขาจะให้อาหารปลากันนกไปอยู่ตรงนู้น
นกเยอะมาก
ดูดิครับตัวนี้เกลี้ยงเลย
มาก
ผมโยนเนี่ย เห็นไหม
น้องๆดูนี่
โยนขนมปังไปฝั่งนั้นมันไปกันหมดเลย
ตรงนี้ไม่มีขายตรงนี้
อ่าตรงนี้มีนะคะ
อ่ะแต่ผมจะโยนฝั่งนี้มั่ง
นี่บินไปแล้ว
โอ้โห
บินไปแล้ว
ข้ามแดนเลยครับรีบข้ามแดนเลยเดี๋ยวเชียว
แล้วคือตรงนี้ก็คือว่างแล้วไปตรงนู้นแทน
มันมีนกพิราบจะบินมาเกาะหัวพิชาด้วยครับแต่ว่าถ่ายไว้ไม่ทัน
อันนี้คือให้อาหารนกหรือให้อาหารปลาคะ ให้อาหารปลากันแน่ นี่อ่ะอันนี้แก้ข้างแค่นี้
ไปทางนู้นไปทางนู้น
แค่นี้แค่นี้อ่ะแล้วดูแต่ละตัวทุกคน
ดูครับดูครับ
อ่ะอื
อือหือ
ม อ่าตักแล้
เยอะเกิน
อาหารทะเลกินปลา
ก็เกรงใจครับคนใกล้ๆครับ เดี๋ยวนกจะบินไปใส่เขา
ตัวนี้ได้ไปแล้วตัวนี้ได้ไปแล้ว
นี่ครับตัวที่ได้ขนมปังมาก็จะเอามากิน
ไม่ขนมปัง
อืม ไปครับผม พิชาจะแอบครับผม เอาขนมไปฝากย่าครับ อย่าเสียงดังเนาะ ปู่ล้อมรับ แอบเข้าไปครับตอนนี้ ค่อยๆเปิดประตูครับ เพราะพ่อหลับไป พ่อหลับแล้วนะ ไปครับ ไป พิชาไปหาย่าได้แล้ว จ๊ะเอ๋นี่ไงครับผม ย่านอนดูโทรทัศน์อยู่พอดี อืม เอาทาร์ตไข่มาให้ครับ ดูนางมีความสุขมาก แล้วก็บอกว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างด้วย